เจริญพร ท่านสาธุชน ผู้สนใจ ใฝ่ธรรมทุกท่าน ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงของการฝึกปฏิบัติ ก็จะตอบคำถามก่อน
น้อมกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ในความเมตตาต่อท่านสาธุชนทางบ้านเจ้าค่ะ ปุจฉา พระอาจารย์ขอรับผมจะปิดเสียงอย่างไรครับ ภาวนาไปเรื่อยได้ยินเสียงรอบข้างเหมือนเป็นการแผ่เหมือนรู้โดยญาณ แต่ไม่รู้ว่าสิ่งที่รู้ถูกต้องหรือเปล่า หรือเป็นไปตามนึกคิดของตนเองได้ยินเสียงคนอื่นตลอดเวลาเลยครับ
ต้องฝึกลดสภาวะลงมานะ สภาวะที่จิตมันกว้างออกไป มันก็จะไปรับรู้สิ่งต่างๆ เกินความจำเป็นนะ ถึงแม้เราจะเพียงแค่รู้แค่รู้สึกก็ตามนะ แต่ผู้ปฏิบัติก็ย่อมรู้ดีว่า มันก็จะซึมซับสิ่งที่ไม่จำเป็นเข้ามาสู่ใจมากทีเดียว วิธีการก็คือเราก็ต้อง มันกางออกไปเป็นมันก็ต้องหุบมาเป็นนั่นเองนะ เหมือนดอกไม้ที่มันบานมันก็ต้องหุบลงนะ ไม่มีดอกไม้ชนิดใดในโลกที่มันบานอยู่ตลอดเวลา มันบานแล้วมันก็ต้องหุบลงนั่นเอง ก็ต้องฝึกเรื่องของการเดินสภาวะนั่นแหละนะ จิตมันกลางมันกว้างมันไปรับรู้มันก็ต้องหุบลงแล้วก็หุบอยู่ภายในได้ เมื่อเปิดการรับรู้ได้มันก็ต้องปิดการรับรู้ได้เช่นกันนะ การเดินสภาวะในสติปัฏฐานสี่บันไดสี่ขั้นจึงจำเป็นมากทีเดียว ตั้งแต่อยู่ฐานกาย จนเข้าสู่ฐานเวทนารู้ตัวทั่วพร้อม เข้าสู่จิตตั้งมั่นตื่นรู้ เข้าสู่ฐานธรรมนะเกิดสภาวะเบิกบานนะ เมื่อบานแล้วก็หุบเป็นนะเหมือนดอกไม้ที่มันบานแล้วมันก็หุบลง ถอยกลับมาฐานจิตตั้งมั่นอยู่ภายใน ถอยกลับมาที่ฐานเวทนารู้ตัวทั่วพร้อมนะ ถอยกลับมาที่ฐานกายรู้กายนะ ถอนจากสมาธิได้นะ นะก็ไปฝึกเรื่องของการปรับนะเดินสภาวะธรรมให้ชำนาญ การลดระดับวิหารธรรมลงมาให้เหมาะสม ไม่งั้นมันก็จะเป็นสิ่งที่ติดขัดต่อการใช้ชีวิตนั่นเองนะ นะชีวิตในโลกกายภาพมันก็รับรู้เยอะพอแล้วนะ ไปรับรู้สภาวะมิติอื่นโลกภายในอื่นอีกมากอีกมันก็เยอะเกินความจำเป็นนะ แท้ที่จริงแล้วการปฏิบัติมันจะเป็นเรื่องของการสละออกไม่ใช่การรับเข้านะ การไปรับรู้มากๆเนี่ยมันมีแต่ เพิ่มสิ่งที่มันเป็นมลทินเข้ามาในจิตใจเรียกว่าของหนักของร้อนนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นการรู้ ที่เป็นไปเพื่อการละออกคลายออกเนี่ย นะ มันก็ต้องลดการสัมผัสโลกลงทั้งโลกที่เป็นกายภาพและโลกที่เป็นโลกทิพย์ โลกที่เป็นมิติละเอียดต่างๆก็ต้องลดการสัมผัสลงเช่นกันนะ เพราะฉะนั้นก็เรียนรู้สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ฝึกฝนจนพบจุดพอดีนะจุดของทางสายกลางนั่นเอง
กราบนมัสการพระอาจารย์ขอรับ โยมขอกราบรายงานสภาวธรรม เป็นช่วงเวลาได้เข้าถึงเข้าใจจากที่ได้ฝึกกับท่านพระอาจารย์มาหลายปี โยมได้เห็นแล้วขอรับ ธรรมชาติทั้งสองฝั่งแล้วนั้นสังขารวิสังขาร ทั้งสองฝากฝั่งไม่มีตรงไหนที่เป็นเรา ไม่มีพื้นที่ที่เราจะเข้าไปแทรกเป็นตัวเราได้เลยขอรับ ธรรมชาติที่ทำงานเอง จิตสังขาร ที่พูดเองเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปบนสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้น ไม่เคยเกิดเคยดับ นิ่งสงบเป็นใบ้ ธรรมชาติก็เป็นเช่นนั้นเองเสมอมา เห็นธรรมชาติสองสิ่งนั้นขณะลืมตาขอรับ ขณะหลับตาอยู่กับลมหายใจรับรู้ร่างกายที่หายใจ หากไม่มีวิญญาณที่เข้าไปรู้ก็สักเป็นธาตุที่ตายแล้วในทุกๆขณะ วิญญาณขันธ์เองก็เกิดดับในตัวของเขาเอง ไม่สามารถรู้ได้ต่อไปเรื่อยๆ รู้ติดๆดับๆทุกลมหายใจ มีแต่ความไม่สบาย ในตอนนั้นที่เห็นก็เห็นเช่นนั้นจึงได้ย้อนพิจารณา เหตุใดจึงเห็นแบบนั้น จึงโพล่งตื่นเข้าใจว่าในทุกลมหายใจเข้าออก แล้วเกิดหมดลม ลมหยุดขณะนั้นๆ แท้จริงแล้วก็มีการเกิดและตาย เกิดขึ้นในทุกๆขณะนั้น ในทุกลมหายใจเข้าออกมีแต่ทุกข์ที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ดับไปไม่มีความรู้สึกสบายที่ได้หายใจเข้าและออก น้ำตาก็ไหลออกมาและได้ร้องไห้ในความโง่ที่ผ่านมา ความโง่ที่หลงยึดมั่นถือมั่น ช่วงนี้ที่ท่านพระอาจารย์แนะนำให้ฝึกอยู่กับลม โยมจึงฝึกอานาปานสติให้เป็นเครื่องอยู่ระหว่างวัน โยมสังเกตกับตัวเองว่าเวลาจิตไม่ตั้งมั่นไหลเคลื่อนออกไปคิดปรุงแต่ง เมื่อดึงกลับสู่ลมหายใจก็รู้สึกว่ามีกำลังดึงกลับได้เร็ว และเข้าสู่ฐานกายได้เร็วเต็มฐาน จากอายตนะที่เราไปสัมผัสด้วยความเผลอไผล ก็จะดึงกลับสู่ฐานตั้งมั่นได้เร็วครับ ตอนฝึกในรูปแบบเดินสภาวะตามท่านพระอาจารย์สังเกตว่า เมื่อใช้ลมหายใจเดินสภาวะตามจะมีกำลังสติตั้งมั่นมากกว่าปกติที่เคยฝึก มีแรงส่งเข้าไปฐานต่างๆได้ชัดเจน รู้สึกถึงฐานกายเต็มฐานและฐานอื่นๆก็รับรู้เต็มฐานได้มากกว่าปกติ แต่ไม่ทราบว่าฌานไหนหรือฌานไหน รับรู้ตามสภาวะเป็นความรู้สึกฐานนั้นๆ ช่วงสลัดคืนบางครั้งก็มีแรงดึงน้อยนิ่งสงบ บางครั้งก็ดึงมาก ดึงดึงรั้งรั้งยังคงถูกแทรกได้ หากกำลังสติไม่เพียงพอก็รับ โยมจะนำวิธีนี้ไปปรับใช้ฝึกซ้อมระหว่างวันและฝึกใช้ลมหายใจ เป็นเครื่องอยู่เนืองๆขอรับ แม้จะยากแต่ก็เห็นประโยชน์แล้วขอรับ โยมสำนึกในพระคุณท่านพระอาจารย์ที่เมตตาหมู่สัตว์เสมอมา ถ้าไม่มีรูปแบบการฝึก โยมคงไม่มีโอกาสที่ได้ทำความเพียรต่อเนื่องครับ ในช่วงเวลาที่ ล้มลุกคลุกคลานโยมก็อยากจะผลักไสสภาวะที่ไม่ดีออก อยากให้มีแต่สภาวะดีๆ ตอนนี้ได้รู้แล้วครับว่าทุกบทเรียนนั้นช่างล้ำค่าเหลือเกิน ได้แต่ขอบคุณทุกบทเรียนที่ทำให้โยมได้เข้าใจได้ที่จะได้เรียนรู้ยอมรับ และยั้งตัวเองขึ้นลุกขึ้นด้วยตัวเองก้าวเดินต่อไป โดยมีตนเป็นที่พึ่งมีธรรมเป็นที่พึ่ง และโยมก็จะน้อมนำธรรมะเจ็ดประการไปขัดเกลา ใจที่แข็งกระด้างนี้ให้กลับสู่ความเป็นปกติครับ น้อมกราบขอบพระคุณในความเมตตาพระอาจารย์เสมอมาครับ
อ่าก็เป็นกระบวนการเรียนรู้นั่นเองนะ นะการจะเติบโตและผลิบานต้องเกิดจากกระบวนการเพาะบ่มจากภายในนะที่เรียกว่าลงไปเข้าถึงระดับสิ่งที่เป็นแก่นเป็นเนื้อแท้ที่เรียกว่าจิตประภัสสรทีเดียวนะ นะก็วางใจได้ถูกต้องแล้วล่ะเพราะฉะนั้นก็ให้เพียรฝึกปฏิบัติ ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมเรื่อยไป
กราบเรียนท่านพระอาจารย์เจ้าค่ะ บ้านโยมเป็นบ้านทาวน์เฮาส์สี่ชั้น บ้านที่ติดกัน กับบ้านโยมซึ่งใช้ผนังเดียวกันทำการทุบบ้านทั้งหลัง เพื่อปรับปรุง ข้างบ้านจะเจาะทุบบ้านตั้งแต่แปดโมงถึงบ่ายสามโมงของทุกวัน มาเป็นเวลาสองเดือนกว่าแล้ว และคาดว่ายังทำอีกนานเพราะทุบทุกชั้นเจ้าค่ะ โยมควรจะรักษาจิตอย่างไรดีเพื่อให้เกิดความสงบใจได้ในเวลาที่เสียงหนวกหูมากๆต่อเนื่อง กราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงเจ้าค่ะ
ก็เริ่มที่วางใจให้ถูกต้องก่อนนะ นะมีการเคารพต่อวาระของธรรมชาตินั่นเองนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรบังเอิญเลยนะ ล้วนเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย สิ่งต่างๆมันไม่ได้เป็นไปตามใจของเราหรอก มันเกิดขึ้น เมื่อมันต้องเกิดขึ้น มันตั้งอยู่เมื่อมันต้องตั้งอยู่ มันดับลงเมื่อมันต้องดับลงนะ ทุกสรรพสิ่งก็เป็นเช่นนั้นเอง เป็นไปตามวาระของธรรมชาตินั่นเองนะ การเคารพต่อวาระของธรรมชาติก็คือการยอมรับ ในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น เมื่อยอมรับ ก็จะไม่ติดข้องอยู่กับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่เกิดความพอใจไม่พอใจไม่เกิดความยินดียินร้าย เรียกว่าวางใจเป็นกลางนั่นเองนะ การที่เราจะเกิดการยอมรับในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเกิดการเคารพต่อวาระของธรรมชาติ ก็มาจากการที่เราเนี่ยมีความเข้าใจที่ถูกต้องนั่นเองนะ เข้าใจเรื่องกฎของกรรมนะว่าทุกอย่าง ก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยนะ มันไม่ได้เป็นไปตามใจของเรา มันเป็นไปตามวาระของธรรมชาตินั่นเองนะ รู้ธรรมเฉพาะหน้านะ ใส่ใจอยู่กับสภาวะที่ปรากฏขึ้นตรงหน้าเนี่ยแหละ ไม่ว่ามันจะเป็นสิ่งที่ประเสริฐก็ตามไม่ประเสริฐก็ตาม เรียนรู้กับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะ สิ่งต่างๆล้วนมีสองด้านเสมอนะ เวลามีสิ่งประเสริฐเกิดขึ้นที่เรามองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะนะแต่ในความเป็นจริงมันก็มีสิ่งที่ไม่ประเสริฐอยู่ด้วยเช่นกัน เวลาสิ่งไม่ประเสริฐเกิดขึ้นที่เรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ ไม่ประเสริฐเลยมันไม่ดีไม่ชอบใจ แต่แท้ที่จริงแล้วมันก็มีด้านที่ประเสริฐอยู่เช่นกัน ทุกอย่างล้วนมีสองด้านเสมอนะ เพราะฉะนั้นก็เรียนรู้กับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะ วางใจให้ถูกคือวางใจเป็นกลางไม่ติดข้องอยู่ แค่รู้แค่รู้สึกนะลดการคาดหวังผลลงนะเพียรสร้างเหตุที่ถูกต้องอยู่เนืองๆนะ การเคารพต่อวาระของธรรมชาติก็คือการสร้างเหตุ ปัจจัยที่ถูกต้องอยู่เนืองๆนั่นเอง วางเรื่องการคาดหวังผลลงผลมันเป็นเรื่องของวาระของธรรมชาติ หน้าที่ของเราก็คือเพียรสร้างเหตุ เรียนรู้ สิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าที่เรียกว่ารู้ธรรมเฉพาะหน้า อยู่กับปัจจุบันธรรมให้ต่อเนื่องกันไปนะ ธรรมชาติอันบริสุทธิ์นั้นมีความเป็นกลางนะ การที่จะเข้าถึงความบริสุทธิ์ของธรรมชาตินั้นนะ สิ่งเดียวกันจึงจะเข้าถึงกันได้ จะเข้าถึงความบริสุทธิ์ของธรรมชาติก็ด้วยการคืนสู่ความเป็นกลางนั่นเองนะ ใจที่เป็นกลางนั่นแหละจึงจะเข้าถึงความเป็นธรรมชาติได้ นะเพราะฉะนั้นนะ ก็วางใจให้ถูกต้องนะวางใจเป็นกลางเคารพต่อวาระของธรรมชาติอยู่เสมอ น้อมนำธรรมทั้งเจ็ดประการมาเป็นหลักของใจมาเป็นหลักในการเพาะบ่มฝึกฝนตนเองอยู่เรื่อยไป ลดการคาดหวังผลลงนะเพราะว่าเมื่อเราคาดหวังว่าเนี่ยเราจะปฏิบัติให้มันสงบเนี่ย มันจะเกิดความกระวนกระวายขึ้นมา พอมันไม่ได้ดั่งใจมันก็เกิดการติดข้องทำไมมาทุบผนังตอนที่เรากำลังปฏิบัติมันติดข้องมันเกิดความกระวนกระวาย นะแต่ถ้าเราเข้าใจถูกวางใจถูกยอมรับว่าทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นตามวาระของธรรมชาติเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้นว่า สิ่งที่ปรากฏขึ้นตรงหน้าเนี่ย ให้อะไรแก่เราเราได้เรียนรู้อะไร ทุกอย่างมีสองด้านเสมอนะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราวางใจถูกเรียนรู้กับสิ่งที่เกิดขึ้น ย่อมเกิดการยอมรับเกิดการเติบโตจากภายในนั่นเอง ใจย่อมสามารถคืนสู่ความเป็นกลางได้ เมื่อใจคืนสู่ความเป็นกลางย่อมเข้าถึงความบริสุทธิ์ของธรรมชาติได้นั่นเอง
ขอน้อมกราบนมัสการพระอาจารย์ที่เคารพเป็นอย่างสูงยิ่งเจ้าค่ะ หลายสัปดาห์มานี้ศิษย์สังเกตตัวเองได้ว่า เป็นคนไม่ค่อยมีสติเอาซะเลยเจ้าค่ะ ไม่สามารถปฏิบัติธรรมตามท่านพระอาจารย์ได้เลย จะมีเหมือนมีคนมาพูดให้ฟังบริเวณด้านหูซ้ายขวา ทั้งเสียงผู้หญิงผู้ชาย เหมือนมีคนมาบ่นให้เราฟังแต่เราไม่ได้ตั้งใจฟังนะเจ้าค่ะว่าเขาบ่นอะไร เวลาทำตามท่านพระอาจารย์ก็เหมือนมีคนพาออกไปเที่ยว ไปนั่นไปนี่ทุกอย่างเป็นฉากๆ เป็นเหตุการณ์ที่ไม่สามารถรู้ได้ว่าที่ไหน พอได้ยินเสียงท่านพระอาจารย์สิ่งเหล่านั้นก็หายไป แต่พอปฏิบัติได้สักพักก็มีคนพาออกไปนู่นนี่อีกแล้วเจ้าค่ะ มีอารมณ์โกรธ อารมณ์หงุดหงิดเกิดขึ้น อารมณ์ไม่พอใจ แต่ก็สามารถดึงสติกลับมาได้ แต่ไม่ได้ทุกครั้งเหมือนมีเรื่องเข้ามาทำให้เป็นบททดสอบอยู่ตลอดเวลาเลยเจ้าค่ะ และศิษย์สังเกตว่าประสาทรับรสอาหารเปลี่ยนไป จะรู้สึกว่าเวลาได้รสเผ็ดลิ้นจะเกิดอาการชาๆเย็นๆ ทานอาหารทุกอย่างเป็นรสเค็มรสขมบ้าง ไม่รู้จักรสชาติของอาหารได้เลยเจ้าค่ะ แล้วก็ในช่องปากชอบบวมบ่อยๆ ถ้าเป็นแบบนี้ศิษย์ควรวางใจอย่างไรเจ้าคะ กราบขอความเมตตาท่านพระอาจารย์ ได้โปรดแนะนำชี้แนวทางความสว่างให้กับศิษย์ด้วยเจ้าค่ะ
ก็เริ่มต้นจากการวางใจให้ถูกต้องนะ การยอมรับในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น มันไม่มีอะไรไม่มีอะไรบังเอิญหรอกนะ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นล้วนเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยนะ ก็เคารพต่อวาระของธรรมชาตินะ เราก็พยายามเพียรที่จะฝึกฝนอบรมตนเองนะ ด้วยธรรมทั้งเจ็ดประการเนี่ยนะ สติเนี่ยจะเป็นที่ที่จะช่วยให้เราประคับประคองตัวเองนะ ในเวลาที่เราล้มลุกคลุกคลานได้มากทีเดียว มันจะทำให้เราเห็นคุณค่าของสติมากทีเดียวนะ ก็ต้องเพาะบ่มจนค่อยๆสามารถดึงกลับยั้งตัวขึ้นมาได้นะ อาศัยเข้าใจให้ถูกต้อง วางใจให้ถูกต้องนะ เมื่อมันมีสิ่งที่พยายามดึงใจเราให้ไหลไปนะนะ และสิ่งนั้นยังมีกำลังมากกว่าเนี่ย การยั้งสติมันจะยากมากเลย มันยั้งได้นิดนึงมันก็ไหลไป มันยั้งนิดนึงมันก็ไหลไปนะ ก็ต้องเพียรที่จะดึงกลับเราเห็นโทษของการที่มันไหลออกไปนั่นเองนะ สภาวะไหลแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องกายภาพ แต่มันเป็นเรื่องของสิ่งที่ละเอียดลงไป แต่มันก็ไม่ได้มีอะไรบังเอิญ มันเป็นเรื่องของวิบากกรรม เป็นเรื่องของเหตุปัจจัย ก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น เราก็เพียรที่จะสร้างเหตุที่ถูกต้อง ก็คือการนำธรรมทั้งเจ็ดประการนะมาฝึกฝนอบรมตนเองอยู่เนืองๆให้เพียรปฏิบัติตามที่ลงสอนอยู่เป็นประจำเช้าค่ำนะถึงมันจะดึงกลับมาไม่ค่อยได้ก็ให้เพียรฝึกไป เมื่อถึงจุดหนึ่งเราเริ่มมีสติมีกำลังในการยั้งตัวได้ เราจะเริ่มดึงกลับมาอยู่กับปัจจุบันได้นั่นเอง ทุกอย่างไม่มีอะไรเสียเปล่าหรอก มันคือการเรียนรู้นะ ทุกคนเนี่ย ย่อมมีบทเรียนที่เข้ามาสู่ชีวิตให้เกิดกระบวนการเรียนรู้อยู่เสมอ แม้คนที่นั่งอยู่ในห้องเรียนเดียวกันเนี่ย แต่ละคนก็มีบทเรียนที่แตกต่างกันไป ไม่เหมือนกันเลย ธรรมชาติจะจัดสรรบทเรียนให้กับพวกเราที่เหมาะสมแก่ตัวเราเสมอ สิ่งสำคัญก็คือการเรียนรู้ธรรมเฉพาะหน้า ใส่ใจในสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่ามันจะเป็นด้านที่ประเสริฐก็ตาม หรือด้านที่ไม่ประเสริฐก็ตาม ในขณะเนี้ยนะ เรียนรู้สิ่งที่มันไม่ประเสริฐอยู่ ก็เรียนรู้สิ่งที่เกิดขึ้น แม้มันจะเป็นความไม่ประเสริฐ แต่มันก็จะมีสิ่งที่เป็นด้านประเสริฐอยู่เช่นกัน นะเพราะฉะนั้นมันคือบทเรียน มันคือบททดสอบ มันคือการเรียนรู้ วางใจใส่ใจให้ถูกต้อง แล้วก็ฝึกฝนพัฒนาตนเองอยู่เรื่อยไป เมื่อใดที่เราเริ่มยั้งตัวขึ้นมาได้ เราจะเห็นคุณค่า ของสติมากทีเดียว